ดีที่เขื่อนลำตะคองนะครับ ดูนะพายุลูกใหม่ก็เข้ามานะฝนก็ตกมาตั้งแต่ทั้งคืนแล้วล่ะ นี่นะก็จะมี เจ้าน้องหมานะ4 ตัวเลยนะ ไม่รู้มายืนทำอะไรมายืนตากฝนทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะชีวิตของหมานะไอ้ตุ๊บ ไปไหนกัน ครับต้องบอกว่าหมานะเขาอยู่บนเขานี่นะ ก็หากินไม่ได้มันผอมไปนะเพราะว่ามันไม่มีอาหารกินนะ โอ้หนาว ครับอันนั้นให้ที่เห็นไกลๆนะก็คือพ่อพรนะก็ได้ปลาใหญ่มาแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือล็อกปลาด้านข้างมานะ
เฮ้ยสมชาย บอลเขาจัดมาอีกแล้วนะ
ส่วน3ลำนั้นนะก็ยังกู้ข่ายอยู่นะว่าจะได้หรือไม่ได้นะแต่ดูยังไม่ได้ปลากันนะดูท่าแล้วนะยังไม่ได้นะแต่ที่เข้ามานี่คือแน่ๆฮะ
บอลเขาจัดอีกแล้วนะ
พ่อพรนะได้ปลาใหญ่นะ
หลวงแพรเข้ามาแล้วตอนนี้ช่วยพุทธแล้ว
<laughs> ลากมาแล้วนะปลาใหญ่ไม่รู้จะไซส์กี่กิโลนะเพื่อนๆรอดูนะ
ลากเขามาฟังแล้วนะ
ไซส์ใหญ่เนี่ยน่าจะ60ขึ้น โอ้ในเรือก็มีนะ กิโลพ่อประมาณเนี้ยได้ยินไม่ได้ยินเนี่ยเสียงมันดัง โอ้ไซส์ใหญ่อยู่นะ มาแล้วนะโอ้ไซส์ใหญ่นะ ก็ดูฮะส่วน พ่อโลนะก็ยังอยู่ข้างในนะยังไม่ได้ปลานะเดี๋ยวไปดูพ่อพรนะได้แล้วล่ะไซส์ใหญ่ นู่นไง อันนี้ก็พอพรก็ได้ไซส์ใหญ่ไหม1ตัวนะ โอ้ อย่างน้อยก็มีแตะ50ขึ้นนะ50 กิโลนะ ได้นะ โอ้50 กว่านะจะมัดตรงไหนนะพ่อมัด ตรงโซ่วะเนี่ย มาเดี๋ยวนี้นะครับพ่อ อึ๊บ ดึงเลยนะ เดี๋ยวผมมัดก่อนนะ50 กิโลน่าจะได้นะตัวนี้
แก้หางหนวดวะ ว่าหนาแก้หางหนวดวะ
ลากแล้วนะนี่คือไซส์ใหญ่นะ อู้ big big เลยนะ ก็อีก1 วันนะ ต้องบอกว่าวันนี้ได้ปลาไซส์ใหญ่1ตัวนะ ของ พ่อนะได้ตัวเดียวนะคือไซส์ใหญ่น้องๆก็เป็นไซส์เล็กนะ ดูกันยาวๆเลยนะ ลากไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องมี50 กิโลขึ้นนะเพื่อนๆ มาช่วยกันนะคือคนหาปลานะเขาก็จะช่วยกันนะ เขาก็จะลากขึ้นมาอย่างนี้นะเพื่อนๆก็มาดูฮะวิธีคนหาปลาในเขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะนี่ก็ไซส์ก็50 กิโลกว่าแล้วครับผม ดูกันยาวๆวันนี้พ่อได้2 ตัวนะได้ไซส์เล็กกับ ตัวใหญ่นะ <laughs> เอามาอีกลำนะ เอาเฮียลิ้นจะโยนลงน้ำใช่ไหมเนี่ย นี่ก็หนึ่งตัวนะ เฮียไม่ร้อยเชือกอ่ะ จะไปไงโยนเลยเหรอ จะโยนเลยเหรอ เอาไง
ปลาไม่มีคุณค่า มี
โยนเลยนะต้องบอกไม่มีเชือกร้อยลากเข้าไปนะ
มีเชือกแต่ไม่ลาก
โชว์พลังนะ
โอ้ยไม้ลายดีกว่า
ดูกันยาวๆก็อีกหนึ่งตัวนะต้องบอกเฮียเล้งได้3ตัวนะไซส์เดียวก็20 กว่ากิโลนะ <laughs> ไอ้สุดใช่ไหม ยัง ได้เอาในตัวแรก มาแล้วนะหนึ่งตัวแรก ปลาเขาน้อยเนาะ อ๋อต้องบอกว่าวันนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะ ไซส์ไม่ใหญ่แต่พอได้เนาะ พอได้เอาไปอุดหนุนได้เนาะ
ได้
อุดหนุนได้ครับผมอ๋อวันนี้เฮียเลี้ยงได้3ตัวอ่ะเก็บเรือก่อนเฮีย <laughs>
มาที่ตัวนึงมาที่ตัวนึง
มันยิงตุ้มเมื่อกี้เนี่ย
นะ
ดูนะฮะต้องไซส์เล็กนะ มีแต่ไซส์เล็กๆนะแวะไปอุดหนุนได้นะนะเหลียวอยู่อะไรนะ
หน้าอบตของไผ่
หน้าอบต.คลองไผ่เนาะ
ขายทุกวัน มีอาหารกินอาหารได้ผัดฉ่าผัดเชอต้มยำเรียบร้อย
ครับ วันหลังเดี๋ยวแวะ
ครับแกทำผัดฉ่าต้มยำ
เดี๋ยวต้องแวะไปเยี่ยมเยียนนะ
ขายที่อบตของไผ่แหละ
อ๋อ
ร้านอาหารตามสั่ง
จานเท่าไหร่อ่ะต้มยำมีจานเท่าไหร่
จานละ80ถ้วยละ80 บาท
ถ้วยละ80
ถ้าคนดูใน YouTube หรือไปเนี่ยให้ช่วยละ50 บาทนะ
ฟรีเลยฟรีเลย ฟรีเลย
<laughs> ฟรีเลยนะต้องบอกว่าดู
อุดหนุนให้ฟรีเลยไม่ต้องกลัว
YouTube มานะ
ได้มึงยามเล่นอยู่แล้วมันกลัวได้เบรกตาย
ไปแล้วนะพอแบกไป2นะ ช่วยนะ ไป วันนี้ไม่ลบนะ <laughs> วันนั้นแบกปลาของพ่อนะกิ้งเลย <laughs>
เห็นสาวว่าอย่าแบกปลาอะไรนั่นนะไปแกงล่มมันจะลื่นเลย ถ่ายคลิปเห็นนะ
โอ้ช่วยมาแล้วนะ อ๋อต้องมีการมัดด้วยนะพ่อเนาะ
มันจะไหลไงผมบ่มีไอ้ปิดขาท้ายไง
อ๋อไม่มีติดฝาท้ายนะ
ครับต้องมัดไว้ก่อนมัดไว้
ต้องล็อกปลาโอ้โหวันนี้ของน้าเหลียวได้4ตัวนะ ของใครไหนวะเนี่ย
ไหนมา
คำรามมาเลยนะ โอ้ 4ตัวนะ ของพ่อนี่ได้2ตัว
ตัว
โอ้
ผมไม่ต้องมาสปูฝาพริกไง
อือฮึ
มันมีฝา
เท่ากับว่าวันนี้ปลาขึ้นมา14ตัวนะ รอดูไนท์นะว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะ
นายแต่ชาย ได้ตัวนึงแล้ว
ดูกันยาวๆนะครับที่เขื่อนลำตะคองนะ
ใส่เรือหน่อยสิ
ฮ่า โอ้ได้2ตัวแล้ววันนี้หมานะเนาะ
หายสบายแล้ววันนี้
ประมาณ วันนี้ประมาณ 3,000 กว่าบาทได้เนาะ
ไม่ได้หรอก
ได้ไหม ไม่
ราคาส่งก็ไม่ถึงหรอก
เอาราคาส่งไม่ถึงอ่ะ ไปแล้วเราไปใส่รถแล้วเหรอ
ส่งอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท
อ๋อ
เผื่อไม่ถึงพันด้วยซ้ำ
เดี๋ยวเอาถ่ายโอ้ ได้แล้วนะ2ตัว ฮะนี่ก็ได้ปลากันทั่วหน้ามานะ ได้นะต้องบอกว่าวันนี้มีแต่บึกหวายนะ เนี่ยฮะมีแต่บึกหวายนะวันนี้ปลาบึกจริงๆยังไม่มีขึ้นมานะ
ไอ้28นี่
เอาของพ่อได้กี่ตัว6เลยเหรอโอ้
ใหญ่
4 6 7 7ตัวเลยอ่ะ
ของ28นี่
ปาด
ได้สักตัวยังอันนี้
ของเฮียลิงอ่ะ
สามตัว
3ตัว
ใส่ถุงซะแล้ว
ใส่ถุงแล้วเอาไม่เป็นไร ดูนะฮะก็แค่
ตามหาง
ใส่โอเคครับผม3ตัว3ตัว
เข้าไปล่องทางรถไฟเข้าไป เลาะป่าไปนู่นแล้ว
ครับนี่พ่อก็ได้ปลามา1 ตัวนะ
นี่มันมองของผืนปนนี่หวะ
ไซส์น่าก็น่าจะมาแตะ40กว่ากิโลเนาะ40ได้เนาะ นะฮะก็ซื้อขายมองไปเรื่อยนะ
40 โลครับผม
40โลได้พ่อเนาะ
นะครับประมาณ40 กิโล
อ๋อ
ขายครับผม
ซื้อไหม ถ้าเกิดว่าตอนนี้พ่อขายเองใช่ไหม
เราขายเองก็ขายเองขายตลาดนัดครับ
การถุงนู้น
เออ
32 โล
กลัว กลัวปลากลัว เล่นได้กลัวเลยแหละ40ขึ้นนะเนี่ย
มาอะไรก็เล่นแม่งไม่ถึง40
ถึงตรงมันต้องถึง
เอากิโลมาชั่งเอากิโลมาชั่ง
ไม่มา
อย่าเล่นแมวกิโลมา
ไปตั้ง3-4 ตัวแล้วไปไม่ถึง40สักตัว
วันนี้ก็
อ้าว
ให้ไอ้นั่นก็52รุ่นเนี่ย
เอาว่า25 โลร้อย
วันนี้52อันนี้ รุ่นใน
ถึงไหมไม่น่าจะถึงไหม
ไม่ถึง
ถึงไม่ถึงเนี่ย ต้องไปชั่งดูนะ
เราต้องมาชั่งดูเขาว่าถึงแน่นอน 40 ผมครับผม
เอา พรุ่งนี้พ่อมาบอกด้วยนะ พรุ่งนี้พ่อมาบอกด้วยนะ
เดี๋ยวพูดนะครับขายตลาดนัด
อ่า
ปาดขายวะเนี่ยนี่คนรู้จัก
เอาปาดขายนะ
แค่
พอได้หนึ่งตัวเฮียเหลียวได้หนึ่งนะพอได้สามตัวเนาะ สามตัวโอ้ได้ทุกวันละได้ทุกวัน นะไอ้นี่ประมาณกี่กิโลเนี่ย
นี่มัน 30ได้ใช่ไหม
20 30 หรือ20
20 28 28 30
ประมาณนั้นไม่แต่ว่าไม่ถึง30นะพ่อเนาะ
ประมาณ28
เนาะ
ประมาณ28
นี่นะ
มันถึง28
ไม่
22
20กว่าแล้วเนาะ20กว่านะ ไม่ถือว่าใหญ่เท่าไหร่นะของพ่อยังไซส์ใหญ่กว่า บึกไหมพ่ออย่างเงี้ยหรือ
หวายอันนี้หวาย
หวายใช่ไหมอ๋อหวายก็คือหวายนะ
หวายมันก็กินพอๆกันโอ้นู้นตัวใหญ่นู้นนู่นไง
โอ้นั่นตัวใหญ่โน่นโน่น
ตัวนี้ตัวนี้ตัว นู้นตัวนี้ตัวนี้
ไอ้นี่ตัวใหญ่โอ้ยวันนี้นะเหลียวได้สองตัว กี่กิโลเนี่ยประมาณชั่งดูได้ไหมเนี่ย30 30โอ้30ไล่ไล่กับของพ่อนะ
ร้อยกว่าของผม ขึ้น <laughs> มาขึ้นนั่นนี่เอา ลากไป เอาลากมา
ต้องช่วยกันลากนะ <laughs> ปลามันไซส์ใหญ่ โอ้
เอาขึ้นโหดโหด
โอ้
ใจเย็น
ได้สองตัว
เอ๊ะ รถตะไคร้ รถตะเดียวอยู่ไหน
รถตะเหลียวอยู่ไหนน่ะ อ๋อกระบะมาเอา เอาขึ้นรถแล้วนะ
เก่งแต่เดียว
ต้องหมอนนาเหลียวได้สองตัวนะวันนี้
ไปเร็ว
ครับอันนี้ก็คือของพ่อเป็นไซส์เล็กนะ ต้องว่าวันนี้มีแต่ได้ บึกหวายนะ ไม่มีใครได้บึกยักษ์นะวันนี้
วันนี้บึกยักษ์ขาดตลาดครับ
<laughs> ตลาด เอาดูนายวันนี้นายได้สามตัว โอ้เมื่อกี้ผมลากปลาก็เหนื่อยแล้วล่ะ <laughs> เหนื่อยไม่ได้ เหนื่อย
เหนื่อยก็ต้องทน
ไป วันนี้ได้สามตัวกี่กิโล
พอได้ค่าแรงรายวันครับ
ตัวละ100เอ้ยตัวละ10 กว่ากิโลเนาะ ดูนะ ขึ้นเรือขึ้นรถแล้วแหละโอ้ จะมา
โอ้ยบ่เหลือแล้ว
ยกขึ้นรถแล้วนะ อันนี้ไปหั่นขายเนาะพ่อเนาะ
ครับหั่นขายครับผม
ตลาดไหนวันนี้เป็นนัดไหนเนี่ย
นัดของไผ่ครับผม
นัดของไผ่นะ
ครับผม
ตลาดเย็นหรือว่าเช้า
เย็นครับ
เย็นเย็นเย็นนะ
ข้าวก็ขายเดี๋ยววัน ให้ลูกสาวขายวันจันทร์เริ่มวันจันทร์ไป เสาร์อาทิตย์
ปลาสดๆเลยเนาะจากเขื่อนเลย
ปลาสดๆนะครับบึกแช่ครับผม
เบิกแทนไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะไม่ใช่ปลากระชัง
ครับผม ครับไม่ใช่เรื่องไงครับผม
นี่ดูได้นะ
แกะได้ครับ ตัว80 บาท80 70ครับ จะขาย
โอ้ไซส์ใหญ่อยู่นะ
ตัวก็ได้
ครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้ปลาไม่
70 บาท
ต้องบอกว่านี่ปลาไม่ขึ้นนะเฮียเนาะ วันนี้ปลาไม่ขึ้นนะ ขึ้นมาเยอะนะ
เป็นบางวัน
ก็เท่ากับว่าวันนี้พ่อได้ตัวไซส์ใหญ่ของเขานะ ดูทรงแล้วใหญ่อยู่นะ ไปครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะวันนี้ก็ทุกคนก็ได้ปลาถือว่าไม่เยอะนะ ก็ดูกันยาวๆนะครับผมวันนี้ก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand นะครับวันนี้ก็ไม่ได้ปลาประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆ ไปเพื่อนๆ ไปนะเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับไปทุกคนก็ได้ปลาไปนะถือว่าได้ไม่เยอะเนาะ ได้พอกินพอกินนะไปดูกันยาวๆนะก็ไปส่งที่แผงเหมือนเดิมแล้วครับผม ไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับพ่อเดี๋ยวเจอกันนะครับไปวันนี้พ่อได้2ตัวไหนได้3ตัวนะ ไปแล้วไหนไปแล้วนะพ่อได้2ตัวนี้ก็ได้ค่าน้ำมันเนาะ
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันนะ โอเคเอา โอเคครับพ่อเดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไปแล้วนะพ่อก็ไปแล้วนะ ส่วนผมก็ไม่มีอะไรนะผมก็วันนี้มาดู คนหาปลาเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูวิถีคนหาปลาที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะณจุดตรงนี้นะถ้าใครจะเข้ามาดูหรือมาซื้อปลานะมาดูได้นะที่สถานีโรงสูบนะครับผมเข้ามาในเขื่อนเลยนะครับเขาก็หาปลากันแต่ถ้าบอกว่าจุดตรงนี้นะเขาจะหาได้แต่เป็นพวก บึกหวายหรือว่าปลาบึกนะ ทางปลานิลนะก็ไม่มีนะว่าตรงนี้ขายนี่ไม่มีนะถ้าเป็นปลานิลก็จะน่าจะเป็นแถว หน้าวัดเขาน้อยนะตรงนั้นนะครับที่เขาจะลงปลานิลหรือว่าหลากหลายนะแต่ฝั่งนี้เขาจะเล่นแต่ ปลาบึกนะประมาณนี้นะส่วนนี้ในหน้าน้ำก็ยังมีเรืออยู่ กำลังหาปลากันเหมือนเดิมนะครับเขาเป็นวิถีของคนหาปลานะที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะวันนี้ก็ ฝากติดตามช่อง Only Thailand นะครับแล้วผมจะมาทำคลิปใหม่ๆมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกกันยาวๆนะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับไปเจอกันบาย